สวัสดีครับ มาอยู่กับบ่าวโฮม ชาแนล อีกเช่นเคยครับ เรียบร้อยครับ จบฤดูกาล ปิดจ็อบครับ ล้างรถเก็บเรียบร้อยครับ บ่แม่นว่าล้างเก็บเลยครับ ล้างรอไปเช็คครับ เพราะว่าปั๊มคอยังบ่ทันผ่าน เดี๋ยวจะไปให้เสี่ยเบียร์เฮ็ดให้ครับ ไปหาปลาเราคือเก่าครับ ว่าสิบ่เป็นหยังปีนี้ก็มีปัญหาก็ครับ แต่ก็ลุล่วงมาด้วยดีครับ ปิดจ็อบปีนี้ครับ ได้บ่หลายครับ 470 ไร่ครับ หาอีก 30 ไร่บ่ได้เลยครับ ฮอด 500 ก็นี่ครับ ทีมงานมาเล่นนำครับ ได้ภาพยนตร์มา <laughs> ฉายครับ นี่ครับ ล้างรถดังไฟหนาว นี่ครับ ไอ้ลูกพี่มันน่ะ เอาสาสาเด้อ เดี๋ยวป๋าบ่เฮ็ดรถให้เด้อ จบฤดูกาลครับ จะกิไปทางไหนอีกก็บ่ไปครับ พอดีสิเฮ็ดโคกหนองนาครับ สิเก็บเฟืองเก็บหยังไว้งัวไว้ควาย เลยล้างเลยครับ แต่เขาก็มานำหลายเจ้าแล้วครับ แต่บ่ได้ไป ช่วง 10 กว่าไร่นี่แหละครับ ก็เลยให้คูโบต้าเอาไปเมี้ยนเอาซะ นี่ครับ ปีนี้มีสระเจ้าของล้างครับ สบาย นี่ครับ ขุดสระใหญ่ๆ ไว้เลย ไว้ล้างรถครับ สระใหญ่ เอาสาสาเด้อ จบฤดูกาลนะครับ แต่ว่าก็ปลาก็ว่ามีอยู่ แต่ว่าก็ถามเจ้าของรถเพิ่นแล้วครับ พุ้นครับ เจ้าของรถเพิ่นยืนอยู่พุ้น เอานะว่าไปเราเฮ็ดธุระอยู่บ้านเฮาซะ เพราะว่ารถย่านไปแล้วมันบ่ผ่านให้เขานะครับ แต่ว่ารถนี่ผ่านอยู่ครับ แต่ว่าก็ย่านมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าก่อนที่จบฤดูกาลก็ปั๊มยกคอบ่ขึ้น ก็ได้ไปเอากับเสี่ยเบียร์มาใส่ครับ ก็เลยล้างเก็บเลยครับ รอไปเช็คปีหน้าครับ กับป๋าเหมือนเดิม เช็คกับป๋าเขาครับ ว่าสิบ่ได้ไปปีนี้ก็ได้ไปหาป๋าคือเก่าครับ กับทีมงานบ่าวโฮมสายจวดคือเก่าครับ แม่นตอนนี้บ่ได้มาบอกไปเกี่ยวว่าไปแล้วครับ หนาวแล้ว ล้างรถจังได๋หนาวยามนั้นเนาะ
เป็นไม่ได้เลยครับ
โอ้ ผมเลยยอมเลยครับ ตอนเกี่ยวนี่ฮ้อนเอ้าครับ เลย แต่ว่าตอนล่างนี่ลมแห้งครับหนาว เสร็จจ้าเสร็จไต่ท้องมันน่ะยังดำอยู่ ยอง ติดเครื่องยกท่อขึ้นเอียงออกมาเอาลงหน่อยๆ หาเติ้งจับสายไป หาจ้าลูบจ้า นี่นะครับ พอได้อันนี้นะครับถ้ารวมเขาเจ้าของก็จะ500หมดแล้วครับ ไปรวมเขาเจ้าของเอาแต่รับจ้างครับ เขาเจ้าของก็20-30 ไร่ รถเก่าๆครับได้ซ้ำนี้ก็ ภูมิใจแล้วครับ รถเก่าเขาเบิดก่อนครับว่าสู่รถใหม่เขาไม่ได้ครับ ยกเลย เอียงอ่ะ เอาลง ดับเลย ล้างท่อครับเอาออกทุกเม็ดครับ กันไม่ลงหันหลานก็สุดแล้ว <laughs> เอาออกทุกเม็ดครับปีหน้ายังสิบ่มี ว่าจะเกี่ยวเขาปลูกแล้ว ว่าจะล่างแล้วไปเกี่ยวเขาปลูกเจ้าของบ่แม่นซั่นเลย <laughs> โอ้ยข่อยมื้อวานข่อยขี่มันนั่นเนี่ย
ไปหารถเกี่ยวใส่ดอก
หารถเกี่ยวของเจ้าเจ้าที่เกี่ยว
ประจำ
นะครับจบฤดูกาล ปีนี้ปีได้68เลยเนาะ แม่นว่าเค้ก ปี68เนาะ จบฤดูกาลปี68ครับปี69พอกันไหมครับ โอ้67 68พอกันไหม ปีหน้าคว้าไหมครับขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการบ่าวโฮมครับ และ ขอบคุณทีมงาน ที่มาซอยกัน ดูแลรถ ลงใส่
บอกที่บอกสนามฟุตบอลลงก็ได้บอก
สนามฟุตบอลเลย
อยู่ทางพี่เบิดแล้วทางใดว่าท่านเบิดกะ ขอให้โชคดีครับให้มันๆกันทุกคนครับแต่ว่าบ่าวโฮม ปิดฤดูกาลแล้วจะได้เก็บเฟืองครับเฟืองอัดไว้ง่วยกล้วยครับ เต็มเต็ม ก็อยากไปวงนั้นมื้อนี้น้ำเขาอยู่ครับแต่ว่า เฮาบ่ทันฝีมือบ่ทันถึงเก่งกับที่ว่าสิออกไปข้างนอก กันไปหาปลาเราผมไปอยู่ครับ พอไปได้เล่นได้หัวนำเพิ่น ไปยัง อันนี้ปลาเมื่อคืนก็โทรมาครับว่ามีงานแต่ว่าคุยกับ ภรรยาแหละครับ เพิ่นว่าเมียว่าบ่ต้องไปดอก คันป๋าไปนำก็สิไปอยู่ว่าซั่น ปกติถึงเทรลเลอร์ก็บ่ค่อยดีปานใดครับ โอ้ยล้างรถปีใดปีนั้นครับหนาวทุกปี เก็บ อันนี้อยู่ โคกหนองนาครับ เอาคลิปนี้ไว้สักนิดก่อนนะครับเดี๋ยวไปล้างรถซอย หมู่เขากันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามครับขอบคุณหลายๆครับ